ซุปเปอร์ซัลโว 3 คู่น่าเชียร์ประจำวันที่ 15 เมษายนนะครับสำหรับวันนี้นะครับใน3ออเดิร์ฟก็หยิบยกมาให้กับพี่ๆนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับเมื่อวานหน้าช่องนี้นะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆกันด้วยนะครับไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่มาแค่1ออเดิร์ฟเท่านั้นนะครับ2ออเดิร์ฟก็ขมปีกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ที่1ครับมากันที่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับเปิดสนามต้อนรับกำเยือนอย่างทีมบาร์เซโลนานะครับสำหรับคู่นี้นะครับในเลกแรกก็บาร์เซโลนาเนี่ยเปิดบ้านถล่มทางด้านของดอร์ทมุนด์มาได้4-0เลยนะครับและนัดนี้ครับมาเล่นในบ้านทางด้านของดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับด้วยเงื่อนไขวันนี้ก็บังคับให้ทางด้านของบาร์เซโลนาครับต้องเก็บชัยให้ได้อย่างน้อยๆ1ประตูนะครับในส่วนผลงานของเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ5เกมหลังสุดถือว่ายังไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นในลีกเองหรือว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองก็เช่นกันนะครับการเล่นในบ้านก็ถือว่าไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะครับแต่นัดล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านชนะทางด้านของไมนซ์ 05 มาได้ 3-1 ก็แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็แพ้บ้างเสมอบ้างอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนานะครับฟอร์ม 5 เกมหลังสุดไม่ว่าจะเป็นฟอร์ม 5 เกมหรือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเขานะครับถือว่ายอดเยี่ยมมาก 5 เกมหลังสุดชนะไป 4 เกมนะครับเสมอ 1 เกมและการเล่นนอกบ้านของเขานะครับยังไว้ใจได้เช่นกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของฟุตบอลลีกหรือว่าในฟุตบอลถ้วยหรือว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเองนะครับนอกบ้านเองก็ถือว่าใสๆเลยผมมองว่าด้วยวันนี้ครับบาร์เซโลนาครับจะบุกมาเก็บชัยชนะได้แล้วก็ปิดกล่องทางด้านของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ไปได้ครับมากันต่อคู่ที่2ครับคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าครับเปิดสนามต้อนรับกำเยือนอย่างทีมปารีส แซงต์แชร์กแมงนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่นี้นะครับในเลกแรกนะครับปารีส แซงต์แชร์กแมงครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าไปได้ครับ3-1นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับแอสตันวิลล่านะครับก็รับบทมาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับด้วยผลงานนะครับ5เกมหลังสุดไม่ว่าจะเป็นในลีกเองหรือว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ5เกมหลังสุดชนะไป4เกมครับแพ้1เกมและก็การเล่นในบ้านของเขานะครับก็ชนะมาแล้วครับ4นัดติดต่อกันนะครับส่วนผลงานของทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์แชร์กแมงนะครับไม่ว่าจะเป็นในลีกหรือว่าฟุตบอลถ้วยหรือว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ5เกมหลังสุดของพวกเขานะครับถือว่ายังไร้พ่ายครับชนะมาแล้ว5นัดติดต่อกันการเล่นนอกบ้านของเขานะครับก็ถือว่ายังน่าไว้ใจได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในลีกนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมว่าในค่ำคืนนี้นะครับก็แน่นอนว่าเกรดบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของตัวผู้เล่นนะครับผมมองว่าปารีส แซงต์แชร์กแมงครับจะบุกไปเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมนี้นะครับผมขอมองที่ทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์แชร์กแมงครับมากันต่อคู่ที่3ครับในศึกอังกฤษซุปเปอร์ลีกหญิงนะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลหญิงครับเปิดสนามต้อนรับกำเยือนอย่างทีมเลสเตอร์ซิตี้หญิงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผลงานของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลหญิงนะครับแข่งไปแล้ว18 นัดชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 2 เกมได้ 49 เสียแค่ 13 ประตูเท่านั้นนะครับมีอยู่ 12 คะแนนครับอยู่ที่ 2 ของตารางนะครับในส่วนของทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้หญิงนะครับแข่งไปแล้ว18 นัดชนะไป 4 เกมเท่านั้นนะครับเสมอ 4 แพ้ถึง 10 เกมได้ 14 เสีย 27 ประตูนะครับมีอยู่ 16 คะแนนอยู่ที่ 10 ของตารางนะครับผลงานที่จะเจอกันมานะครับแน่นอนว่าเป็นด้านของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลหญิงครับที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ5เกมหลังสุดนะครับเก็บชัยได้รวดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งในบ้านหรือว่าการเล่นนอกบ้านของเขา นะครับในส่วนของผลงานนะครับ5เกมหลังสุดของอาร์เซนอลหญิงนะครับชนะไป 4 เกมแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น ในส่วนของทีมเยือนนะครับฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้นะครับยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับการเล่นนอกบ้านของเขาแพ้รวดเลยครับถึง 5 เกมหลังสุด ผมมองว่าในค่ำคืนนี้นะครับด้วยเงื่อนไขที่บังคับให้อาร์เซนอลหญิงครับต้องเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มให้ได้ในเกมนี้นะครับอย่างน้อยๆ2ประตูถึง 3 ประตูขึ้นไปนะครับผมมองว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากครับที่ฟอร์มการเล่นตอนนี้เนี่ยที่กำลังร้อนแรงครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลหญิงนะครับขอมองที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลหญิงครับจะเก็บ 3 แต้มแบบถล่มทลายในเกมนี้ได้ครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องนะครับสามารถมาได้ที่หน้าโปรไฟล์อ่านใต้โปรไฟล์สักนิดนึงครับและสกิดเข้ามารับรองได้ว่าการันตีความปลอดภัยและความมั่นคงในสปอนเซอร์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวพิเศษหรือว่าชุดอัลบั้มนะครับเราจัดสรรให้กับพี่ๆในชมรมของเรานะครับในทุกๆวัน แล้วก็จะมีบอลสดนะครับไม่ว่าจะเป็น over score นะครับ45 นาทีแรกหรือว่า 90 นาทีเต็ม เราก็คัดสรรให้กับพี่ๆนะครับในชมรมของเราตั้งแต่บอลคู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายในทุกๆวัน สามารถมาจอยกันได้นะครับที่ชมรมของเรา